สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ ขอนำท่านผู้ชมครับเข้าสู่บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ บรรยากาศการสร้างเนื้อสร้างตัวของเท่าแก่ไร่อ้อยครับ วันนี้เป็นวันเป็นแปลงรองสุดท้ายแล้วนะครับ รถตัดอ้อยเลยมาลุมมาตุ้มกันอยู่นี่สี่คันทั้งหมดนะครับ ปกติมันติดกระจายกันนะครับเพราะอ้อยมันสิบดฤดูกาลแล้วนะครับ เดี๋ยวเมือนมีให้บางอีก ตีคู่กันมาครับรถตัดอ้อยตัวนี้ตัวนี้เป็นรถป้ายแดงนะครับเพิ่นใส่มาหลายฤดูกาลแล้วล่ะเป็นรถใหม่แล้วครับมันคุ้มค่านะครับสิบปีขึ้นแล้วครับใช้เข้ามา ส่วนรถ รถที่ตีคู่นะครับไร่นี้จะไม่ใช้รถกระเช้านะครับ เนื่องจากว่าเพิ่นเพิ่น เจ้าของเนี่ยนะครับปรับปรับดินได้นะครับ ปรับดินก็คือ เอาทั้งตอเอาทั้งก้อนหินออกหมดแล้วนะครับ แล้วดินเพิ่นมันบ่ลมครับมันเลยใส่รถสิบล้อตีคู่ได้ตลอดนะครับ วนขั้นบุญกับจอดถานะครับ เอฟ เอ็ม สาม เอ็ม สุดหล่อเครื่องแรง นะครับ อ้อยมันจะเป็นอ้อยต่อแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่ามันโอ้โห มันคือเปลี่ยนได้ไรหมัว <laughs> หางสั้น มันไม่มีต่อนะครับมันเป็นโศก มันเป็นโศกครับ โอ้ภาพอย่างสั้นๆเนี่ยพี่น้องเอ้ย มาแล้ว มันต้อมแล้วครับแปลงเนี่ย เดี๋ยวใส่หน้ากากกันมันฟุ้นพี่น้อง ฟุ้นไหลเลย ตีครับตีครับตี มันฝุ่นไหลไปนั่ง ไม่แค่มันสิบอกเลยพี่น้อง งามครับ เอฟ เอ็ม สาม เอ็ม เนี่ย เป็นเป็นรถที่ดูไม่เบื่อครับ พอๆกับเดก้านะครับ ของยีสุ ถ้าพูดกับเกียรติเอา นำลงไป เอาเกียรติ รถไถเป็นขั้นใหญ่ครับ บางไอ้มูยักตอนช่องตอนนั้น ท่านแลนเร็วเลยครับ โอ้ยคุณพี่น้องเฮ้ย วนรถไทยตามห้องกันอยู่คุณ อันนี้เป็นอ้อยสดนะครับ มันเป็นหลุมนะครับมันเลยส่งยากๆแน่มองเนี่ย สวนกันเลย รถตัดสี่คันครับรถสิบล้ออีกสามสิบกว่าคัน เบิ่งเอาพี่น้อง เบิด เดี๋ยวจะไปเบิ่งอ้อยไฟใหม่พี่น้องบัดนี้ อันนี้เพิ่นเกียรติอย่างบุ มันจะมีรถไถช่วยนะครับอย่างที่ผมนำเรียนนะบางที่มันเป็นที่หล่มนะครับรถสิบล้อมันวิ่งลงไปไม่ได้ครับ เพิ่นแยกกันตัดด้วยครับอ้อยไฟใหม่ก็พอก็ตีเป็นอ้อยไฟใหม่นะครับมันอีกราคาหนึ่ง อันนี้ว่านะพ่นเบอร์ซี กลับมาแล้วครับคุณ กลับมาครับกลับมา สวยงามครับสวยงามเวลาเราตีคู่เนี่ย เอาไว้สำนีนะคลิปนี้ครับพอแล้วเบิ่งรถไอ้หมู มันฝุ่นไหลพี่น้องไง ฝุ่นไหลเลย